คือตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ที่ หนึ่งล้านนะครับ ผมแอบซุ่มฟาร์มมา และไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องเนื้อเรื่องตัวละครเนี่ยยังเหมือนเดิม สิ่งที่ผมทำเนี่ยก็คือลงเหมืองแล้วก็ตกปลาแค่นั้นเอง วนลูปอยู่แบบนี้ เดี๋ยวแดกมาม่าก่อน <laughs> ไม่สุภาพ เนื่องจากมีคนอยากให้ผมเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนเสื้อนะครับ
พี่ชายครับพี่ชายครับ
ผมก็จะไปเปลี่ยน
ครับครับว่าไงครับ
พี่ชายมีอาวุธไหมครับ
มีพี่มีมี
พี่พี่ชายฆ่าฆ่าหนูได้ไหมหลอดเลือดหนูมันไม่ขึ้น
ได้ไม่ได้
แต่หนูให้ เอ ดี ขอบคุณครับ
หุย มันโหดร้ายเลยครับผมรับไม่ได้ คนใดฆ่ากัน เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยนะครับ พอดีมีคนเม้น พี่ครับ พี่แต่งตัวแบบทุเรศมากเลยอะครับ แบบดูสกปรก มา เปลี่ยนให้ก็ได้วะ อ่ะ มาเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ เท่ละ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ ขอมาดูรถหน่อยละกัน เพื่อแบบสิ้นเดือนเขาจัดโปรโมชั่นไง เออ ลดราคาอะไรเงี้ย อันนี้มันเป็น จี ที บี สองนี่หว่า มันไม่ใช่ จี ที บี หนึ่งอะ ทรงมันไม่ค่อยสวยนะครับ ถ้าจะเก็บไว้มันก็ไม่งอกเงยนะครับ เงินเนี่ย เอาไปลงทุนไหม มันมีอะไรที่แบบลงทุนปะ เรามีเงินอยู่ล้านห้า เราสามารถเอาไปลงทุนกับอะไรได้บ้างวะ ล้านห้า คือตอนนี้ผมต้องการเงินประมาณสิบล้าน ถ้าเอาไป all in ตอนแรกผมนึกว่าเป็น จี ที บี หนึ่งไว้ คือ จี ที บี หนึ่ง มันจะทรงมันจะสวยมากๆเลย แต่ จี ที บี สอง มันทรงมันแบบ มัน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 ไม่สวยอะครับ แล้วผมมองว่ามันไม่น่าจะดีนะ รถแค่ล้านห้าเนี่ย น่าจะสู้รถสิบล้านไม่ได้นะ เอาว่าผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ในระหว่างนี้ผมก็พยายามคิดอยู่นะว่าผมเนี่ยต้องทำยังไงให้เงินตรงนี้มันงอกเงย ผมก็เลยเปลี่ยนใจว่าจะเก็บเงินตรงนี้เอาไว้ก่อน คือตอนนั้นผมเหนื่อยมากเลยไม่อยากจะฟาร์มแล้วก็เลยมีความคิดว่าไม่อยากจะฟาร์มขี้เกียจอะไรอย่างนี้ แต่ในใจก็อยากได้รถโลอยู่นะ คืออยากเอามาฟาร์มอะสามร้อยโลปะ ดีไหมวะ อยู่ดีๆเนี่ยก็เปลี่ยนเป้าหมายเฉยเลย งงกับตัวเองอยู่เหมือนกัน และรถที่ผมจะซื้อเนี่ยก็เป็นรถสามร้อยโลนะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เหมือนกัน แต่เป้าหมายตอนนี้ก็คือสี่ล้านบาทนะครับ ไม่รู้ว่าต้องไปทำอะไรถึงจะได้เงินเยอะๆอ่ะ คือตอนนี้ผมไม่อยากฟาร์มแล้วเว้ย มันเหนื่อย และช่วงนี้ผมก็บ่นไปทั่วเลยนะครับ บ่นอยู่ตรงนี้คือนานมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าบ่นอะไรเหมือนกัน ไอ้ที่บ่นเนี่ยก็น่าจะเกี่ยวกับงานข้างนอกด้วยนะ <laughs> คือไม่อยากทำแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเกมหรือว่าชีวิตจริงเนี่ยไม่อยากทำแล้วอ่ะอยากนอนอยู่บ้านเฉยๆเลยตอนเนี้ย <laughs> ยังไงชีวิตเราเนี่ยก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ คือตอนนี้ผมอยากจะตีเบ็ดไว้นะครับ เป็นเบ็ด เอ เอฟ เค นะ เบ็ดหนึ่งวันนั่นเอง ติด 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 เออ มันได้อย่างงี้สิ ก็ตีอยู่สองรอบนะครับ ถึงจะติด และตอนนี้ผมอยากจะได้ black card นะครับ ผมอยากจะไปเก็บกัญชาดูนะ แต่ไม่รู้ว่าต้องขึ้นครอบครัวหรือว่ามีแก๊งหรือเปล่าถึงจะเก็บได้ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ยังไงเนี่ยเราก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ black card เนี่ย แต่ตอนนี้เหมือนผมจะขาดเหล็กนะ ก็ต้องไปเก็บเหล็กก่อน ถ้าเกิดว่าจะตี black card เนี่ยผมต้องมีเงินห้าร้อยแล้วก็ทองแดงห้าสิบทุย ถ้าจะตี black card เนี่ยผมต้องมีเงินห้าร้อยและทองแดงห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี อีกห้าร้อยทองอีกสิบและเหล็กอีกยี่สิบคือตอนนี้ผมอยากได้บัตรไอ้ black card เว้ยเพราะว่าผมจะเอาไปเก็บกัญชาดู แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ากัญชาเนี่ยมันสามารถเอามาทำอะไรได้บ้าง สภาพ ขับมอไซค์เนี่ยไม่น่ารอดนะ ออกซีวิกไหมสามแสนเอง ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะครับ ยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ฝนก็ตก ฟ้าก็ร้อง ทำไมได้เห็นหน้าน้อง ร้องถูกป่าวเราเก็บเหล็กสองร้อยนี่คือเราใช้เวลาสามสิบนาทีเต็มๆเลยนะครับ <laughs> นะ เก็บเสร็จก็ต้องเอามาโพอีกนะครับ โพสองต่อหนึ่งนะ อ่า นี่ไง โพสองต่อหนึ่งนะครับ กว่าจะเสร็จเนี่ยก็สว่างเลยนะครับ แต่สายตาผมเนี่ยดันไปเห็นหลอดอาบน้ำหลอดนอนแล้วก็หลอดอาหาร ซึ่งมันเหลือน้อยมาก บางคนอาจจะคิดว่าไม่น้อยแต่ผมเห็นเนี่ยรู้สึกว่าไม่สบายใจเว้ย แต่ก่อนที่เราจะไปแลนด์กันเนี่ยผมก็ได้แวะมาซ่อมรถนะครับ และก็ไม่ลืมที่จะแวะเติมน้ำมัน พอมาถึงแลนด์นะครับ ก็นึกได้นะว่าตอนนี้มันสามทุ่มแล้ว ซึ่งผมก็ลืมไปเลยนะครับว่าผมมีงาน ก็เลยต้องรีบออกเกม ได้เข้าเกมอีกทีเนี่ยก็คือสามโมงเช้าของวันถัดมาเลย เอาแล้วทำไมเสื้อผมมันเป็นสีนี้วะ มันต้องเป็นสีขาวไม่ใช่หรอ เอ้า สีขาว เราไม่ได้ติดต่อพี่แกมากี่วันแล้ววะ ลืมไปเลย ทั้งที่ตัวเองก็มีข้าวผัดอยู่นะแต่เลือกที่จะกินมาม่า ประหยัดกว่ามั้ง ทำไมผมรู้สึกว่าผมใช้เวลากลางคืนค่อนข้าง มากกว่าตอนกลางวันวะ หรือว่าผมคิดไปเอง คือตอนนี้ผมรู้สึกติดใจวิบากไปแล้วนะ <laughs> ถึงมันจะ ไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ แต่ชอบอ่ะ เออ ชอบชอบชอบมอไซค์นะ ส่วนตัวเป็นคนชอบมอไซค์ ไม่ว่าจะชีวิตจริงหรือว่า โอ้แม่งขับเร็วชิบหายเลย ไม่ว่าจะเป็นชีวิตจริงหรือว่าในเกมนะครับ คือชอบมอไซค์มาก ก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นเนี่ย ผมขอไปขอพรกัน ก็นานแล้วนะครับที่เราไม่ได้ขอพรนะ ไหนๆวันนี้ก็คิดได้นะ ก็เลยรีบมุ่งหน้าไปขอพรเลย เผื่อจะได้เจอสิ่งดีๆ ได้ปูนวะ คุ้มไหมเนาะกับการที่ขึ้นมาเนี่ย คุ้มไม่คุ้มเนี่ยมันอยู่ที่ตอนลงนะครับ ว่าเราจะตายหรือเปล่า <laughs> หรือว่าเราจะเสียกล่องซ่อมหรือเปล่านะ คุ้มไม่คุ้มเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละ อุ้ยเดี๋ยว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 เนี่ยเนี่ยมันจะไม่คุ้มก็แบบนี้แหละอุ้ย โอ้โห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  มันเบรกไม่ได้ด้วยทุกคน โอเคได้อยู่ ว้าว ว้าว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  เสียเอ๊บเอ๊บ อ่ะใช่ทางที่ผมขึ้นไปไหมทำไมผมรู้สึกไม่คุ้นวะ เออหินหินอุ้ยน่าจะไม่ใช่ทางที่ผมขึ้นไปปะ ใช่ไหมผมขึ้นลูกนี้ปะ แต่ผมลงลูกนี้ไหนๆก็ลงทุนแบบฟาร์มบัตรฟาร์มหมูมานะเออจะแบบไม่ให้เก็บเลยก็ยังไงอยู่นะครับแวะเก็บสักหน่อยละกันสักตัวสองตัวนะเอาตรงๆคือผมก็ฟาร์มเซิร์ฟสองเนี่ยมา นานแล้วนะ นานจนมีตังในบัญชีเนี่ยล้านห้านะครับผมควรที่จะไปวิ่งเล่นเซิร์ฟหนึ่งดูไหมแต่ผมก็ไม่ได้กลับเข้าไปเลยนะครับตั้งแต่วันแรกนะที่ได้ออกมาเอาไงดีนะ ทียี่สิบใครวะ ทียี่สิบใครอะ ลองขับได้ไหม เฮ้ยรู้ใครวะติ๊กแกลองขับได้ไหมวะ โอ้ล็อก <laughs> ดูดิมันโคตรสวยเลยอะสีแดงด้วยอะ อยากลองขับว่ะแบบแต่งเต็มอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีจูนปะ จูนอะจูนรถอะมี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 ไหมวะถามว่ารู้อะไรบ้างไหม อยากจะบอกว่า ไม่รู้อะไรบ้างเลย แค่เพื่อนคนหนึ่งยังไงเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกทีนะครับคือตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วขับรถไปขับรถมา <laughs> ไม่ได้ทำไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยแล้วคนก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับน่าจะเป็นตอนกลางวันมั้งคนก็เลยไม่ค่อยมีนะครับที่ฟาร์มก็ไม่มีไม่มีไม่มีเลยนะไว้เจอกันนะครับนอนก่อน ฝันดี เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่สามสิบนะ ตอนเย็นก็มา โอ้ตื่นมาก็แดกมาม่าเลย โอเค ห่อเดียวพอ กินไม่เยอะนะ เป็นคนกินไม่เยอะนะครับอ๋อเดี๋ยวน่าจะพอเป้าหมายในค่ำคืนนี้นะครับผมอยากจะได้ อะไรสักอย่าง อะไรสักอย่างซึ่งมันเดี๋ยวไปดูก่อนว่าอยากได้อะไรในตู้นะ ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือแล้วแหละนะใน อี พี นี้ เราโอเคนึกว่า เครื่องดับสตาร์ทไม่ติด เกือบได้ถามหาไดเกียวนะตะกี้เครื่องเฟสสตาร์ทติดง่าย airdrop นี้เราเราเล่นได้ปะ มันเข้า airdrop ยังไงวะ เออถ้ามันเด็กอินเตอร์ไหมล่ะ ชนเลย อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจชนที่จะเอาช็อตนะครับโปรดเข้าใจมันคงไม่มีใครโง่ที่อยากให้ตัวเองเสียเลือดหรอกนะ อุ้ยแม่งขับรถ อ๋ออันนี้ห้าวอันนี้ห้าวอันนี้ห้าวไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว มีเสียงวอวะใครตายวะ ดูหมอได้ไหมหมอไม่มีแล้วเสียงหมอเอ้ยอยู่อยู่ผมมีเหล็กอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อผมจำได้แล้วผมว่าผมจะมาตีบัตรไอเนี้ยบัตร black card อะไรเนี่ยไม่รู้ว่ามีแตกหรือเปล่านะ ไปเลยครับ ส่วนประกอบไม่พอส่วนประกอบไม่พอขาดอะไรอะขาด อี เอ็กซ์ พี อ๋อ ขาด อี เอ็กซ์ พี และ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันเก็บจากไหนวะเดี๋ยวไปดูที่เหมืองก่อนนะครับว่าฟาร์มเหมืองเนี่ยได้ อี เอ็กซ์ พี หรือเปล่านะผมก็ลงเหมืองไปเยอะนะแต่ทำไม อี เอ็กซ์ พี ผมเหลือแค่สามร้อย ผมยังไม่ได้ตีอะไรเลยนะครับหรือว่าไปตี ผมตีแต่เบ็ดนะถ้าได้ผมน่าจะได้เป็นพันแล้วอ่ะ อี เอ็กซ์ พี อ่ะเพราะผมลงเหมืองแบบบ้าคลั่งมากเลย อ่ะไม่ได้ครับ ได้แค่แร่นะเห็นปะเดี๋ยวลองไปองุ่นดูนะครับแล้วแร่ในตัวผมกับในรถเนี่ยเรายังไม่ได้เอาไปผูกเลย <laughs> คือลงเหมืองแบบบ้าคลั่งมาก เดี๋ยวเราเก็บแร่เข้าตู้ก่อนนะ เพราะว่าเราจะต้องไปฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ไง องุ่นเนี่ยถ้าฟาร์มมาเราน่าจะได้ต้องขายอย่างเดียวแต่ถ้าผมไปฟาร์มข้าวเนี่ยผมจะได้ข้าวมากิน งั้นเราไปฟาร์มข้าวดีกว่านะครับคือผมเพิ่งตื่นนะก็ขอโทษด้วยนะครับที่เสียงมันค่อนข้างที่จะงัวเงียนะและตอนนี้ก็มุ่งหน้ามาถึงที่เก็บข้าวแล้วนะครับ นี่ไงมันเขียนบอกว่าได้โบนัสเนี่ยคือเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ top farm และ top farm เนี่ยมันคืออะไรครับคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะแล้วผมก็ได้ฟาร์มข้าวเนี่ยใส่รถด้วยนะครับคือสองร้อยสี่สิบแล้วก็ในตัวอีกสี่สิบนะโพกันแบบยาวๆไปเลยคืนนี้ผมกล่าวว่าผมเนี่ยจะมาฟาร์มยาวๆเลยแต่ก็มีเรื่องครับทีนี้เนี่ยเรื่องครอบครัวนะไม่เกี่ยวกับงานเลยก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกเกมนะแล้วผมก็เลือกที่จะตอมอที่กาลาดบนไปเลยได้เข้าเกมอีกทีเนี่ยก็วันที่สองเลยนะ กาลาดบน ตอนนี้เวลาตีห้านะครับผมรีบเข้าเกมเลย ยังไม่ได้นอนด้วยซ้ำนะตอนนี้ผมน่าจะฟาร์มอะไรไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปที่เลเบลแดงก่อนนะไปเก็บของก่อนเนื่องจากผมไม่ได้เข้าเกมมาหลายวันนะครับก็เลยลืมไปเลยนะว่าล่าสุดเนี่ยตัวเองจะทำอะไรแต่ก็นึกได้พอดีเดี๋ยวนะผมตีบัตรอันนี้ได้หรือยังวะ อ๋อตีได้แล้วโอเค ติดติด ได้แบบนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อติดโอเค โอเคติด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 แล้วผมก็ได้มาคาบข้าวต่อนะครับข้าวที่เราเก็บมาเนี่ยผมก็เอามาทำทั้งหมดเลยนะครับก็ได้มาหกจานด้วยกันนะ พอทำข้าวเสร็จเนี่ยก็เหลือเวลาอยู่ประมาณยี่สิบนาทีผมก็เลยเอาเวลาตรงนี้นะไปลงเหมืองเลยทำไมคนมันเหลือแค่นี้วะเนี่ยเพื่อชีวิตข้างหน้าจะสุขสบาย เจาะเข้าไป เจาะมันเข้าไป เจาะมัน นิดเดียว มันจะตายแล้ว เพื่ออนาคต เพื่อเมีย เพื่อไอตัวเล็ก สู้เว้ยอาจจะตะโกนไม่ได้เยอะนะครับเดี๋ยวข้างห้องด่านะเหลืออีกสิบนาทีนะครับประเทศจะรีแล้วเดี๋ยวผมไปดีกว่านะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับหลังจากที่เซิร์ฟรีแล้วนะพอเข้าเซิร์ฟได้เนี่ยผมก็รีบ reset ตัวเลยนะครับ แล้วก็ได้ไปพักฟื้นที่โรงพยาบาลด้วย พอออกจากโรงพยาบาลได้เนี่ยก็รีบขึ้นมอไซค์บิดไปไล่กัญชาเลย อันนี้คือเขาเอารถมาเก็บเลยเปล่าวะ ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาเก็บได้ปะเราเป็นประชาชนอะ เก็บเก็บได้ไหมวะไอ้เก็บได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 ้นะครับแต่ไม่รู้ว่า โดนแบนหรือเปล่านะโอ้ เหมือนฟาร์มอุ้ย อยากกระทืบกันพี่เออมาดิพูดไปพูดมาก็นึกถึงไอตอนที่ผมเล่น จี ที เอ San นะครับเซิร์ฟอ่าทาโร่นะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเจ้าของเซิร์ฟน่าจะชื่อว่า แอดแม็ก นะครับไปดูใน YouTube น่าจะเจอนะตอนนี้น่าจะประมาณ สี่ห้า ปีแล้วมั้ง นะครับที่ผมเคยเล่นนะตอนที่ผมไปเล่นตอนนั้นเนี่ยอารมณ์ก็จะเหมือนเราเนี่ยสามารถปลูกกัญชาได้คือปลูกตรงไหนก็ได้เลยนะผมจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยผมเอาไปปลูกในพุ่มไม้ไว้แล้วก็ลืมลืมว่าตัวเองแบบปลูกไว้ตรงไหนอะไรอย่างงี้นะคือมันโคตรสนุกเลยเว้ยตอนนั้นอ่ะไม่รู้ว่าตอนนี้ยังเปิดอยู่หรือเปล่านะครับเซิร์ฟไอ้ทาโร่นะและปลูกกัญชาเนี่ยเพื่ออะไรถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเอาไว้เพิ่มเลือดนะครับแล้วก็จำได้ว่าเราเนี่ยสามารถไปไหว้พระขอพรได้นะหนึ่งชั่วโมงขอพรได้หนึ่งครั้งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะถ้าเกิดว่าข้อมูลผิดพลาดในขอโทษด้วยนะครับคือมันหลายปีละแต่ผมเดาว่าคนที่ดูผมอยู่ตอนนี้เนี่ยน่าจะเคยเล่นนะไหนใครเคยเล่นคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับตอนนี้ผมจะไปที่เลเบลแดงนะอยากรู้ว่ากัญชาที่เราเก็บมาเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างและดูเหมือนว่าผมก็ยังงงๆนะว่ามันต้องเอาไปทำอะไรเก็บเอาไว้ในตู้ก่อนแล้วกันนะครับคือผมไม่รู้ว่ามันสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะตอนนี้ก็คิดอะไรไม่ออกนะครับก็เลยเลือกที่จะไปขอพรก่อนคือตอนนี้รู้สึกว่าที่เราไปตีบัตร Black Card มาเนี่ยมันไม่มีประโยชน์เลยนะครับที่จริงบัตรนี้มันสำคัญมากๆเลยนะแต่ตอนนั้นผมได้แค่โทษตัวเองนะครับเพราะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยเว้ยคือไม่รู้อะไรเลยอะแต่โชคร้ายเนี่ยก็มีโชคดีอยู่นะเออพี่ชายครับ ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ครับว่า
ไอ้กัญชามันต้องเอาไปโพปะเก็บแล้วอะ
ต้องเอาไปรวมกับโคเคนครับจะได้แคป
ต้องไปเก็บโคเคนเพิ่มแล้วโคเคนมันอยู่ตรงไหนครับ
เอ่อที่เลยเมืองไปตรงข้ามปั๊มน้ำมันอะเห็นถ้าถ้ามีกัญชาสองโคเคนสองมันจะได้แคปหนึ่งเม็ด
แล้วเราต้องเอาไปรวมตรงไหนอะ
บอกบอกจุดไม่ถูกแต่พาไปดูครับ
อ๋อบอกจุดไม่ถูกจะพาไปดู งั้นงั้นพาพาพาผมไปดูได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
ขับลงแบบนี้เลยเหรอวะ ขับลงแบบนี้เหรอ อุ้ย โอ้ เชี่ยโอ้โห <laughs> ถ้าเราลงเนี่ยโอ้โห ว้าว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  เชี่ย เฮ้ย เว้ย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 ลงสวยหรือเปล่าสวยหรือเปล่า อืมสวยอยู่ อุ้ย เชี่ย perfect ผมรู้สึกจะสนใจ จี ที บี แล้วอะดิ เชี่ย อุ้ยไปได้ต่อไปได้ต่อสองร้อยยี่สิบตะกี้เห็นอยู่ นี่นี่นี่อู้สองร้อยสามอุ้ย อุ้ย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  เกินไป เชียอันนี้คือครั้งแรกของผมนะครับที่ผมนั่งรถแรงขนาดนี้ <laughs> นี่ครั้งแรกเลยนะ อ๋อตรงนี้คือโคเคน อ๋อโอเค อ๋อตรงนี้คือโคเคน โอเคครับอ๋อ fuck เชีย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  อี พี ที่ห้าเนี่ยเราก็เข้าวงการมืดแล้วนะ เข้าวงการสายดำนะเลิกทำงานขาวแล้วมาทำงานดำดีกว่ามั้ง น่าจะรวยกว่านะผมว่าแต่กัญชาผมเอาไว้ในตู้ดิต้องให้พี่แกพาไปเลเบลก่อนนะครับเอ้ยพี่ชายผมเอากัญชาไว้ในตู้ไปพาไปเอาก่อนได้ไหม
ได้ครับได้
แต่พี่แกก็พามาโพแร่ก่อนนะซึ่งก็ดีเลยนะผมมีแร่อยู่ในตัวพอดีเลย
ครอบครัวแรกที่หนึ่ง
พอดีเลยอ่ะเรามีแร่ในตัวอยู่ด้วยนะครับร้อยกว่าพี่แกบอกว่าทีหนึ่งก็ทีหนึ่งจริงๆนะครับเขาไปเราก็ต้องไปด้วยนะเพราะว่าเราอาศัยเข้ามาหลังจากที่มาเอากัญชาที่เลเบลเขียวพี่แกก็พาผมไปไหนไม่รู้แต่ถ้าผมรู้เร็วกว่านี้เนี่ยจะดีมากเลย อะไรวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะรับ quest เหรอโอ้ผมไม่รู้ว่ามันต้องส่ง quest ด้วย โอ้เฮ้ยมันมีอยู่วันหนึ่งเว้ยช่วงที่ผมไปแอบฟาร์มมาคือผมทำ quest ได้เยอะมากๆเลยแต่ผมไม่รู้ว่ามันรับมันรับยังไง โอเคโอเคเลย โอเค โอเคเลย โหแล้วผมโหได้กินได้เลยได้อะไรมาหวังเอาหุ่นลิ้นกูพันเลยหมดแล้วตอนนี้ความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยผมจำได้แม่นเลยว่าผมดีใจมากๆซึ่งผมก็เล่นมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับประมาณสองอาทิตย์ได้ละผมว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่มือใหม่ควรจะต้องรู้มากๆเลย อะไรเนี่ย แล้วผมต้องเอาไปขายที่ไอเซิร์ฟหนึ่งปะ
ใช่ใช่ต้องมีตำรวจอ่ะ
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับผม
ครับ
ก็เออ คือตอนนี้ผมมีตังค์เท่าไหร่วะ ล้านห้า ล้านห้าเหรอ ผมควรเก็บไว้ซื้อรถโลหรือว่าซื้อรถซิ่งดีวะ รถซิ่ง มันก็อยากได้แต่รถโลมันก็อยากได้เหมือนกันแต่รถโลคันนี้มันก็แบบ ทำงานได้อยู่แต่ไม่สุดว่ะถ้าซื้อรถซิ่งตอนนี้ผมก็น่าจะไม่มีตังค์แต่งเหมือนเดิม <laughs> เฮ้ยเอาไงดีวะ เวลามันมีตังค์นี่มัน แต่ทรงมันไม่สวยว่ะแต่มันก็ พอขับได้อ่ะ จี ที บี สองอ่ะเจ๊สองจิตสองใจจริงๆเลยว่ะ กลายเป็นคนสองใจตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย quest ที่เหลือเนี่ยที่ผมทำได้เนี่ยน่าจะเป็น ข้าวหมู เอฟ เค หนึ่งรางวัลหนึ่งรอบ พาวรถ มี quest พาวรถด้วยเหรอ พาวรถ quest พาวรถ ครับพี่ พี่ครับ
ครับครับ ผมเห็นนายติดไฟแดงไงผมเลยจอดด้วย ได้ยินไหมครับพี่ชาย
ได้ยินครับได้ยิน
อันนี้พี่ติดไฟแดงเหรอครับ
อ๋อพอดีผมติดโซเชียลครับผมเรียน TikTok อยู่ตะกี้ผมไม่ได้ติดไฟแดงนะเว้ยคือผมดู quest เว้ยเนี่ยผมดู <laughs> ไอ้เหี้ยมาบอกกูติดไฟแดงผมไม่ได้ติดไฟแดงนะ <laughs> มันเหมือนคนติดไฟแดงเหรอวะ <laughs> ผมไม่ได้ติดไฟแดงนึกถึงยุคก่อนเลยอ่ะยุคก่อนนี้ต้องติดไฟแดงนะครับไม่งั้นเนี่ยตำรวจจะไล่ตามแบบเออไล่ไล่ตามอ่ะเออนั่นแหละสมัยก่อนเวลาที่เห็นไฟแดงนี่คือคือต้องหยุดนะครับถ้าแบบว่าตลอเห็นเนี่ยคือเขาเขาจะไล่แล้วก็ไล่ไล่ปรับเลยนะ <laughs> แม่งบอกกูติดไฟแดง <laughs> มีอย่างรั่วเลยอ่ะพาวรถหนึ่งรอบโอเค พาวรถหนึ่งรอบใช่ไหม งั้นผมพาววิบากเลยแล้วกันนะครับมา อู้สองพัน แล้วก็เก็บ เสร็จยังอะ เอาทำไมยังไม่ได้อะ พาวรถสำหรับสภาปั๊มยา ปั๊มยาหนึ่งครั้งเหรอ ตะกี้เหมือนจะมีปั๊มยาอะปั๊มยา อุ้ยตกใจอ๋อนี่ไงโอเคสำเร็จแล้วใช้กล่องซ่อมหน่วยงานหนึ่งครั้ง กล่องซ่อมหน่วยงานกูจะมีได้ไงวะส่งรถประชาชนเข้าพาว ส่งรถประชาชนเข้าพาวฆ่าหมูหนึ่งตัว เก็บองุ่น แสดงว่าที่เราพาวตะกี้ก็คือเสียเปล่าเหรอ ขึ้นรถผิดทาง <laughs> ขึ้นรถผิดทาง วิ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 ฟ้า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  วิวิกลัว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  มันผ่าปะเนี่ย ไปก่อนเด้อไปอยู่แล้วไปก่อนแล้วทำไมมันยังไม่ได้วะพาวรถสำหรับสภาคืออะไรอ่ะเคสสำหรับสภาเหรอหมูจะป่วยปะเนี่ยเฮ้ยหมูตากฝนหมูตากฝนขอเก็บหน่อย ขอจับหน่อยอ้วนเรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวพอก่อนนะรู้สึกว่าเราจะมีเนื้อหมูเนี่ยอยู่หกอันเลยสถานีต่อไปคือองุ่นนะครับเจ็ดโมงยี่สิบเจ็ดออกจากฟาร์มหมูไปกันต่อ เจ็ดโมงยี่สิบแปดออกจากปั๊มไปกันต่อเจ็ดโมงยี่สิบเก้าถึงไร่องุ่นแล้วเก็บกันเลยไหนๆก็มาแล้วเก็บให้เต็มกันไปเลย หลังจากที่เก็บองุ่นเสร็จเนี่ยก็รีบที่จะไปส่ง quest จนลืมโพองุ่นไปเลยถ้าคนนั้นเขาไม่พามาเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าแบบมันมีการส่ง quest ด้วยอ่ะเออ อันนี้เราต้องขอบคุณพี่คนนั้นมากๆเลยนะครับ ที่เหลือเนี่ยเราน่าจะทำไม่ได้แล้วนะกล่องซ่อมกล่องสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องไปแวะซื้อกล่องซ่อมหน่อยละ ซื้อกล่องซ่อมหน่อยครับ เอามาสักสองนะแต่กล่องซ่อมเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับเหมือนจะคราฟได้นะแต่นี่ฉุกเฉินไงมันไม่มีจริงๆอ่ะทำไมมาดูเงียบเหงาจังวะไม่มีใครเลยอ่ะ ไปครับเก็บของทั้งหมดเลย แคปแคปนี้น่าจะตอนที่เรามีรถองุ่นโอ้องุ่นก็ลืมโพหรือว่า <laughs> รีบเกินนะ แลกเอาไว้ในตัวก่อนแล้วกัน box weapon นี่คืออะไรวะกล่องอาวุธปะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็ถ้าเกิดว่าชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยว่าชื่นชอบกันอยากแนะนำอะไรแนะนำมาได้เลยนะครับไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย